ก้าวเข้าสู่วันที่ 4 ของสัปดาห์แห่งการเรียนของเหล่าสามเณร ปลูกปัญญาธรรม ปี 3 ภายใต้แนวคิดเรียนรู้รักโลก จะได้เห็นว่าอากัปกิริยาของสามเณรทั้ง 12 รูปกำลังค่อยๆถูกกระแสธรรมปรับเปลี่ยนให้เข้าสู่ความสงบ เยือกเย็น น่าเลื่อมใส แสดงถึงความเพียรที่มีอยู่ในตัวของเหล่าสามเณร ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ ย้อนกลับไปชมกิจวัตรของเหล่าสามเณร ปลูกปัญญาธรรม ในช่วงเย็นเมื่อวานกันอีกครั้ง ในทุกเย็นหลังเสร็จสิ้นการเรียนในช่วงบ่าย การได้ออกมาดูแลเสนาสนะ เป็นช่วงเวลาที่เหล่าสามเณรได้ผ่อนคลาย และวันนี้พระอาจารย์ให้การบ้าน โดยการให้น้องสามเณรออกไปสำรวจพืชผักในไร่ แล้วจดบันทึกให้ได้มากที่สุด ซึ่งสามเณรทุกรูปต่างก็ตั้งอกตั้งใจในการศึกษา และค้นหาพืชผักในไร่กันอย่างสนุกสนานและตั้งใจ
ก็บอกผักแบบนี้ครับ หรือว่า ดอกไม้อย่างเงี้ยครับ
ก็ให้ออกมาศึกษาธรรมชาติ จดชื่อผักที่มีอยู่ในแปลงผักครับ ก็ แตงเศรษฐี ดอกทานตะวัน แล้วก็ผักกาด ครับ ชอบครับ มันรู้สึกตื่นเต้นดี ก็ได้รู้ชื่อผักเพิ่มขึ้น ได้รู้จักผักมากขึ้นครับ ผักผลไม้ ดอก พวกพืช ครับ
ก็ได้ จด พวก ต้นไม้อยู่ในสวนมีอะไรบ้างครับ แล้วก็ได้รู้ว่า ต้นไม้มีกี่ชนิดแล้ว ปัจจัยของมันคืออะไรผลประโยชน์ของมันคืออะไรครับ ก็มี แตงเศรษฐีดอก ทานตะวัน
หลังจากที่น้องเนนออกจดบันทึกชื่อพืชผักเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเวลาของการรดน้ำดูแลพืชผัก และพักผ่อนอิริยาบถระหว่างที่พระอาจารย์ซับชูกำลังนั่งคุยกับน้องเนน สามเณรคิมเกิดร้องไห้ออกมาโดยไม่ทราบสาเหตุ จนพระอาจารย์ต้องปลอบอยู่นาน เราไปหาคำตอบกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้เขา ไปอ่านหนังสือบทกลอนของพระอาจารย์รูปหนึ่ง นะเขา เกิดความคิดถึงแม่นะเขาก็เลยมีความร้องไห้ ว่าเพราะเขาคิดถึงแม่ว่าเขาเป็นห่วงแม่ว่าแม่เขาอยู่คนเดียวนะ แม่เขาอยู่คนเดียวว่าทำยังไง ความคิดถึงของแม่เขาอยากเจอแม่ของเขาทุกวันพระอาจารย์ก็เลยปลอบใจเขาไปว่าเพื่อนๆทุกคนที่มาอยู่ในสถานที่นี้ทั้ง12คน นะล้วนแล้วแต่คิดถึงแม่ด้วยกันทั้งนั้นนะ เรา มาบวชเป็นสามเณรทำให้แม่ภูมิใจ นะทำให้แม่ได้บุญกุศล นะน้องคิม ทำให้แม่ได้ไหมทำที่ว่าเราต้องให้กำลังใจเขาเด็กว่าน้องคิมทำให้แม่ได้ไหมในวันสุดท้ายที่แม่มารับให้แม่ได้ภูมิใจในตัวน้องคิมนะน้องคิมบอกว่านะผมจะเข้มแข็งผมจะทำให้แม่ภูมิใจ นะน้องคิมบอกว่าผมจะเข้มแข็งจะทำให้แม่ภูมิใจในวันที่แม่มารับนะ ในวันสุดท้ายนะนั่นก็เลยว่างั้นน้องคิมอยู่กับพระอาจารย์นะพระอาจารย์จะเป็นกำลังใจให้นะ อยู่ให้แม่ภูมิใจอยู่ให้แม่ได้บุญ
เมื่อได้เวลาทำวัดเย็น พระอาจารย์ก็พาเหล่าสามเณรมาเตรียมพร้อมที่หน้าธรรมสภาเทพสิทธินายก เพื่อทำวัดเย็นพร้อมกับพระอาจารย์ใหญ่ ท่านววชิระเมธี
ลูกเณรคิดว่าได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นมากไหมครับ
ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นครับ
มากไหมครับ
มากครับ
ลูกเณรคิดว่าตัวเองดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไหมครับในแต่ละวัน
ดีครับ
อย่างน้อยนะลูกเท่าที่พระอาจารย์สังเกตนะ นี่วันนี้ลูกเณรห่มผ้าได้เรียบร้อยขึ้น การทำวัดเช้าทำวัดเย็น วันนี้พระอาจารย์นั่งดูทางจอโทรทัศน์และก็มานั่งทำวัดร่วมกับลูกเณร เสียงลูกเณรก็ใสแจ๋วชัดถ้อยชัดคำขึ้น นะวันนี้ลูกเณรได้ฟังธรรมบรรยายจากพระอาจารย์กิตติศักดิ์ใช่ไหมลูก ลูกเณรก็มีส่วนร่วมดีมากเลย นะลูกนะ พระอาจารย์ชื่นใจนะลูก เมื่อวานพระอาจารย์ได้สอนอะไรลูกเณรครับ
สมาธิการนั่งสมาธิขั้นพื้นฐานครับ
การนั่งสมาธิ ขั้นพื้นฐานอย่างเป็นทางการใช่ไหมลูก ลูกเณรจำได้ไหม
จำได้
รวมทั้งการเชิญระฆังด้วยลูกเณรจำการนั่งสมาธิได้เอา
ครับขาขวาทับขา
ลูกเณรครับเดี๋ยว พระอาจารย์จะให้ลูกเณรทบทวนก่อน ว่าลูกเณรจำได้ไหม เอาละครับเชิญ ยอดเยี่ยมเห็นไหมลูกถ้าสติลูกดีนะเสียงจะไพเราะมากนะครับหาเพื่อนครับลูกเณรหันหาเพื่อนครับ แตะสองนะครับลูกแตะสองเราเป็นพี่น้องกันนะครับ เอามือของลูกรองกันอย่างนี้ครับ เป็น ทำยังไงก่อน ครับผม เอาละยอดเยี่ยมครับนะโมยอดเยี่ยมครับลูก โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับลูกเณรนี่สติดีเสียงจากกังวานอย่างนี้ครับลูกเณร
หลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็น พระอาจารย์ใหญ่ได้นำลูกเณรเจริญสติด้วยการเดินจงกรม
วันนี้พระอาจารย์จะสอนอีกแบบหนึ่งนะครับ การเดินสมาธิลูกเณรเคยได้ยินไหมครับ พระอาจารย์สุกันจะเป็นผู้สาธิตครับลูกเณรดูให้ดีนะครับ
มือไหนก่อน
ลูกเณรดูเลยนะครับลูกเณรดูครับ
มือซ้ายขึ้นมา เคลื่อนมา วางไว้ใช่ไหมลูก วางทับ ถูกหนอรู้หนอ เอาสติกำหนด อยู่ที่เท้าขวาก่อนยกเท้าขวาขึ้นให้เท้าขวา อยู่ระหว่างตาตุ่มเราเนี่ยลูกยกพอดีนะกับตาตุ่มนะ ซ้ายย่างหนอ หนอลงพอดีนะลูกหนอเป็นตัวหยุดนะ ก้าวธรรมดานี่แหละก้าวเดินธรรมดาดูพระอาจารย์จะก้าวเดินธรรมดาให้นะขวา ย่างหนอ ตระหนักรู้ กราบหนอซ้ายตามกราบหนอ
ซึ่งการเดินจงกรมนี้เป็นวิธีพัฒนาปัญญาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน คือเมื่อมีสติใจเป็นกลางอยู่กับปัจจุบันก็สามารถเห็นกายและใจตามที่เป็นจริง
ก็การเดินจงกรมเหมือนจะฝึกสติกับสมาธิให้เราครับ พื้นหินกรวดกับระยะทางเป็นอุปสรรคไหมเหรอครับ ก็ ไม่เชิงเป็นนะครับ มันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ยากเย็นขนาดนั้น
ก็ได้ฝึกสมาธิในการเดินครับ แล้วก็ทำให้ ไม่วอกแวกไปกับไปนู่นนี่กันนั่นกับสิ่งอื่น ก็เมื่อวานเดินกับหินกรวด ก็ปวดนิดๆครับ